สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับผมวันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้อของ Honda Civic FB Boy นะครับตัวนี้เป็นตัวโมดูโลนะครับเป็นลายก้านทู่นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งในตัวที่หายากนะครับในปัจจุบันแล้ว นะครับถ้าเอาไปใส่กับรถพวกรถ Honda 5 รูรุ่นอะไรก็ตามผมบอกเลยล้อตัวโมดูโลตัวนี้มันใส่ได้เข้ากับแทบทุกรุ่นแหละคุณจะเอาไปใส่ Accord ก็ได้ Civic รุ่นไหนก็ได้ Stream Step Wagon HRV ได้หมดแล้วแต่ชอบนะครับข้อดีนะครับของการที่เอาล้อ Honda Civic ไปใส่กับรถรุ่นอื่นเพราะว่า Honda Civic Offset เขาเนี่ยจะยื่นออกมาหน่อย นะครับเช่น Accord มันก็จะอยู่ Offset ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 50 นิดๆ Civic มันจะ 40 กว่าก็คือมันจะยื่นกว่าล้อ Accord อีกอะไรเงี้ยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไปใส่รถ Accord คุณหาล้อแต่ง นะครับที่อยากได้องศาการเลี้ยวนะครับการทรงตัวของรถเพิ่มขึ้นเอาล้อพวกนี้ไปใส่ได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับเป็นล้อคอ17นะครับคอ17นะครับกว้าง7 Offset 45 นี่สเปค Civic เดิมมาตรฐานนะครับล้อผลิตบ้านเรานะครับ Made in Thailand นะครับ ล้อตัวนี้นะครับผมขายให้ในราคาไม่แพงนะครับผมรับประกันความพอใจล้อไม่มีปัญหาพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ